เอาไม้เว้าไม้มึงดูคอยคอยบ่ละยินครับ
ฮะ เอาหมอลำอย่างนี้คือลำคำเก่าเนี่ย
อันนี้นี่บ่ไม่ไม่
แสดงว่าบ่แม่
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
แสดงว่าเพิ่นลืมกดได้นี่
ลืมกดนะแต่ อันนี้น่ะลุงฝากมาบอกว่า
อะไรนะของดีมีฉายรอบเดียวใช่ไหม
ไม่นะแต่พูดให้ย่าหน่อย
ปล่อยเลย
นาแต่พูดง่ายๆมาว่าสั้น
อันนี้นะอันลุงบอกว่าให้เจ้านะเอามา อัน
เออ
อ้อมคอกบ่ให้หมาเข้าไปกัดไก่เล่า
โอ้ให้ไกลขับไปอยู่
ให้ไก่เข้าไปอยู่แล้วบ่
อ๋อนึกว่าอ้อม
หรือว่าหรือว่าหรือว่าขังหมาไว้ไก่เข้ากับเป็นอิสระ
ให้หมาเข้าไปกัด
อืมบ่แม่นนึกว่า
บ่แมน
ฟังฟังมาดีอยู่บ่
ฟังมาดีอยู่เพิ่นว่าให้เอาไปล้อมคอกไก่ไม่ให้ หมาเข้าไปกัดไก่
โอ
โอ้ยนี่ว่าให้น้ำ
้
ให้ดูแลอย่างดี
บ้านไหนเนาะก็เป็นแค่นี้
อันนี้ก็คืออ่าม่องอันเอ็ดอาหารอันนี้ห้ามหมาเข้าไปกัดไก่เพิ่นว่าคันคันได้อันนี้แล้วเฮ็ดจังไดหมาก็บ่เข้าเพิ่นว่า
แม่นบ่
แม่นหมาหมาสิห้องไห้แล้วล่ะนี่
เอ้ามันบ่สุดเด้ซั่นน่ะมันอ้อมบ่สุด
ไห้ มันพอดี
มันพอดี
เดี๋ยวคอยสิ
มันพอดีเลย
ติดตั้งกล้องวงจรปิด
เอ้าเชิญได้นะ
หมาอยู่หน้าข่อยนี่เอาตีนเคลียร์อันหมองกอกกุญแจก็แก๊กเลยเด้
ก็แก๊กหรอ
เออ
มันบ่ปองลาง
ข่อยไปเห็นข่อยก็โอ้ยเอามึง
อีหยังก็
สมพ่อกินไง
ปองลางเขาบอกว่าปองลางเขาก็บ่ฮู้จัก
หมาข่อยนี่
คอยแต่ละยินเขา
เคลียร์กุญแจตรงโปงลางอย่างเดียว
หมา
แม่นบ่โอ้
ย่าชิย่าชิ
จัง
หมาอยู่แถวนั้นมีการศึกษาพอเห็นประตูไว้แล้วปุ๊บเนี่ยเจ้าคือเบิ้งเจ้า
บ่ เฮ็ดจังได
เนี่ยมันคือมันมาสองตัว
เออ
แต่ตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกตัวหนึ่งข้างในมันเปิดประตูเป็นไหม
อ่า บ่
เคาะประตูก่อนอยู่บ่
เออ อย่าบอกว่าหมาเปิดเด้อบ่แม่น
บ่หมาสลาดขนาดเลยบ่
หมาสลาดขนาดเลย
โอ้เฮ็ดจังไดซะมันชื่อสลาดแท้
ข้อยก็สิหัดหอนคือมันอยู่เลยเนี่ย มันยังสิสลาดคือมัน
บ่ โอ
อันนี้มัน้ขึ้นจะบ่ได้หอนเนี่ยบ่ ฮะ
ฮะ
ยังขึ้นจะบ่ได้หอนเนี่ยบ่
คอย คอย อันคอยได้คอยได้ยินว่าอัน อันแถวนั้นหอดวัดอาจารย์สมบัติพอดีน่ะแต่เว้า
เออ
หวย
เขาบอกว่า
จะไผเป็นไผแล้วเว้ย
เขาเขาเขาขี่มอไซค์กายนี่เขาสิจอดเลยเด้ เขาว่าผีเขาวะเขาว่า
อืม
หลวงปู่หลวงปู่หลวงตาขี่มอเตอร์ไซค์มานี่เงียบกิ๊บ
โอ้
อืมบ้านน่ะแต่เว้ากับไผ
นั่งฟังพระเทศน์ เอาว่าบ่แม่นหรอก
ได้ยินบ่หูนี่
ฮะ
อันถามเนี่ย
ฮะ
ได้ได้ยินบ่หู
เออได้ยินบ่ ช่วงนี้ข่อย
ได้ยินบ่หู หู
ช่วงนี้ช่วงนี้ซิโนแวคเขาสิงข่อยข่อยเลยบ่ค่อยมีแห้งปานใด
โอ้ ตัก
ข่อยก็ว่าอยู่ข่อยก็เป็นเมื่อยๆขนาดย่าอาชีเป็นเมื่อยๆได้จะคิดแล้วมื้อนี้แต่เช้ามื้อนี้บ่
คอยก็ว่า อืม
ที่แรกข่อยว่า
แม่นพ่อสิสิ
อ่ะ
เอ๊ะข่อย
พ่อยี่สิบแล้วบ่ห้าแล้วโอ้ก็บ่
หาคลิปโอ้ฟังนะเอาไปน้ำด้วยนะแต่เอ้ย
ฮะ
ข่อยบ่เชื่อดอกว่า
เอาไปน้ำฟังนะบางที่เฮาสิมัดอันนั้นมัดนี่เลยเจ้าจะทีม
ข่อยบ่เชื่อดอกว่าหาคลิป
ไอ้
ของแถม
แต่ข่อยก็ยังปาเข้าไปละสี่คลิปห้าคลิป
ที่แรกอะ แนวเว้ามัน
แม่นบ่
โอ้ย
คอยยังบ่ทันนับ
โอ้ยบ่ได้ทันไผบ่ได้ท่าไผเด้อคลิป
อ่าป้าทัวอยู่น้ำกันสองไอ้น้องนะเอาแต่คลิป
เฮ็ดสิได้ว่าซุ ซุมื้อ
บ่ได้เอา ตั้งกล้องไว้ซื่อๆดอก
บ่
มื้อนี้นี่
เออ
มื้อนี้นี่
มื้อนี
มื้อ้นี้สิสิถอนขนอีหนูได้บ่เนี่ย
ฮะ
ถอนขนหนู
ถอนขนหนู
อะไร
โอ
ฮะหนูมันเว้ายากสิ
้
โอ
ถอนขน
บ่
้
อ่า
หนูหนูนี่ผ่านสนามรบมาไป
นึกว่าเจ้าสิถอนขนไก่คอยบ่เฮ็ดนำเด้อ
ปิ้งบัดเนี่ย
ผ่านสนามรบมาไปหนูเนี่ย
ฮะวันนี้จะปิ้งปิ้งหนู ปิ้งหนูขึ้นว่าได้นี่
อืม บ่
แต่ว่าไปห่อนี่จักสิเฮ็ดเบียกอีหยังมัน
โอ้ยเพื่อห้ามาแต่ในเมืองมันกอันสวย
มันหลาย
ย้ายไปแล้วบ่ย้ายไปแล้วบ่
แล้วล่ะ ย้ายไปแล้ว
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 ย้ายไปแล้วย้ายกับข้องทากินน้ำแข็งอยู่อันนี้ก็สีขาวแล้วพุ่นละแปะเที่ยงพุ่นละกันเฮายังใส่กันอยู่นี่ฮอดไปฮอดไปฮอดไปเครื่องทางไป
โอ้ สามนาที
เอา
สี่นาทีเพิ่นลืม
สามนาทีสามนาทีคือ
เพิ่นลืมกด
อันนาแต่สินาแต่สิสีเข่าก่อนบ่
อะ บ่ดีสีขาวแล้วแล้ว
สีแล้วแล้ว
สิไปแล้ว
ไอ้ซักร่อนมาสีอีกสองสอบก็เลยว่าเดี๋ยวมาแลกเด้อ
โอ้สิไปแล้วอ่ะไปก็ไปโอเค
เอา เจ้าบ่ ซื้อส้มยินดีกระเป๋าใหม่สุด
โอ้ใส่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 กระเป๋าไม้เจ้า
อันเก้าตัวนี้ ตัวนี้โอ้
ป้าโถ
ว้าว
มันบ่ได้เบอร์หาเลยแต่มันนั่งรีวิวมันอยู่คนเดียว
นี่
โอ้
โอ
บาง
ว้า
กระเป๋ากระเป๋าใหม่
แรกการโฆษณาเขา
กระเป๋าไม้ใครซื้อให้นะหน้าแต
อัน่นี้อันนี้พี่แต่งพี่แต่งพี่
พี่แต่ง
พี่แต่งซื้อให้
ลำไพ
โอ้พี่
พี่ลำ
มันเกิด
สาว
ไพซื้อให้ซื้อให้น้องชาย
มันเกิดข่อยเนี่ย
โอ้วันเกิดเจ้าบ่
อ่า
เมื่อใด
เจ้าไปเกิดได้หยัง
วันเกิด ฮะ
วันเกิดอีก
เอ้าพ่อแม่ข่อยฮักกันข่อยก็เลยเกิดมา
เออ
แม่นวะ
บักเก่งเกิดมาหยัง
ฮะ
บักเก่งเกิดมาหยัง
โอ้ยจังมันแล้วฮะ
เจ๊งเจ๊งถ้าเกิดมาไผ่เจ๊ง
จังแล้วบ่ได้ถามมันเนาะ
ฮะ ฮะตื่น
โอ๊กแหม่
นี่เป็นครอบครัวที่รังแกลูก
โอ
ทำไม
้
เอายานอนหลับให้ลูกกินตลอดตื่นสามารถพูนสี่หาโมงกว่าจะตื่น
แม่แม่นยายสมควรเด้นอนกับยายสมควร
กำลังฝันอยู่
บ่
กำลังฝันอยู่ตอนนี้
ยายสมควรอันนี้
เออ
มีอะไรไปด้วยวันนี้
อ่า อันนี้ วันนี้
กระเป๋าอันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะนะแต่นะโอ้
นี่ขอบคุณ
โอ้
กระเป๋าหนังอย่างดีเด้ซื้อ
กระเป๋าหนังย่างดีเลยนะ
พี่แต่งด้วยนะคะ
ซื้อ
แต่ก็ชอบ
อ้อออมใส่ผ้าขี้เหล็กได้บ่
บ่ง
ฮะ
บ่งบอกถึงความเห่อของคนได้รับมาก
กระเป๋าหนังย่างดี
บ่งบอกถึงความเห่อกระเป๋าอ่อนเก่าถิ่มไปซ้ายบาทนี่
โอ
อันนี้
้
บ่ค่อยเห่อปานใดหรอกเนาะ
ไอกระเป๋ากระเป๋าถ้าถ้าเป็นเป็นทรงแบบนี้ เวลาเราใช้สมบุกสมบัติมันจะทนทานเดีย
โอ
เพราะมันจะปกป้อง้ข้างในไม่ให้ไม่ให้มันขาดอืม
โอ้สิกันไว้
อืมที่กันไว้
โอ้ขันเจ้าไปไล่งัว
กะ วัดใจยาเขานะ
ถ้าอันถ้า ไปไล่งัวเดี๋ยวเจ้าสิกระพายไปนำบ่
ฮะ คอยนะโอ้ยเขาบอกให้ห่างไกล
บ่ให้ห่างกายโอ้สิเอาไป
อ่าเพราะว่า
โอ้ยดีใจนะผู้สื่อเด้
นำ โอ
ผู้สื่อให้เด้
้อ้าวมีแต่เงินเหรียญทอง กับ
มีแต่เงินเหรียญในกระเป๋า
เอาไว้ถาท่อนคาสีเขาเว้ย
ฮะ
อันค่าหยังนี่ค่าสีขาว
เงินเหรียญนี่บ่
แมน
เอาไปเล่นแป๊ะโปกิน เหรียญกับหลาน
โอ้
เออแมนแมนแมน
เดี๋ยวมือมือเฮ้ยพอจะไปเอายางมาเป่ากบอยู่บ่เนี่ย
บ่
อ่า
โอ้ยปลุกให้มันตื่นให้ได้ก่อนถอนร้านสิไปเล่นน้ำมันนะ
หูดังเปิงเบิดละบ่เนี่ยพากันเล่นเป่ากบบ่เนี่ย
เป่าก็
เดี๋ยวพากันเป็นโยนจิกเซนบ่เนี่ย
เงาจิกเซนเอ๊ะจังได
อ่า ไปซื้อยางไม้ลายบ่เนี่ยมารวมรวมกันเคยเล่นบ่
ไม่ห่าง
เอาขี้ดินมาเอาขี้ดินมาโอบแล้วพา
โอ้เอาคดีมาโปก
ถูกกินที่
กันมา
ซ่อนคืนเอาข่อยเห็นอยู่ข่อยเห็นร้านข่อยเห็น
เออ อ่า
ยังแต่ดินมะขามมัน
เออ ผู้ใดแพ้ผู้นั้นโดดน้ำ
หิวเขาหิวเขา
อ่ะไปเลยจ้าไปเลยจ้านะฝนหิวข้าวแล้ว
เดี๋ยวนี้จะ
ไปไปกินข้าว
อ่า เบิ่งก่อนว่าเดี๋ยวจะไปทำนั่น จะไปทำเรือไททานิกตะชาน
โอ้ตาชาญไปอันนั่นละบ่แต่โอ้คอยลืมกระติก
เดี๋ยวค่อยเตรียมเสื้อผ้าไปโย
บ่
อ่า เอฟ ซี บอกว่าให้ตัดต้นกล้วยไปห้องทั้งไตมัน
เอา บ่
เออคอยจะคอยเห็นแล้วคอยเห็นต้นกล้วยแล้วสี่หาต้น
บ่ลุงลุงให้เอากระติกอยู่บ้านลุงไปอยู่คอยลืม
ฮะ
ที่ให้ลุงบอกว่าให้ไทยบ้านนอกเอาไปให้
ใช่บ้านน้องไม่อยู่
อ๋อที่ไทยบ้านนอกไปไหน
อืมน้าตายกับย่าชีเลยเอาไปให้
อ๋อเดี๋ยวคอย
ชีหน่วย
เดี๋ยวคอยไปเอา
อืมเขาเอาคนละสองหน่วยกับไพ่ไปเลย
เอาเว้ย
สิไปเฮ็ดเรือไททานิก
แมน
หน่วยละคลิป
อันเล่าไปอันนั้นละบ่
ฮะ
เราไปตัดเราบ่ไม้ไผ่ไม้ไผ่เราบ่พอ
มื้อนี้ วันนี้ก็จ้างเอ่อจ้างช่างเขาไปตัดกอไผ่
โอ
เอากอไผ่เอาไม้ไผ่นะมัน
้
เอาไม้ไผ่ออกก็สิไปขอกไก่
สู้บ่ได้
ข่อยงานงอกอันจะเอาไก่มาให้ข่อยจักตัวบ่
สามสิบโต
สามสิบตัวเบิดมือเบิดเป็นกูบ่ได้เฮ็ดหยังข่อยยากนำแต่ไก่อยู่นี่
ไม่
ข่อยสิถอนขนตอนนี้ขนมันก็ยังไม่เหลือน้อยใช่ไหมเห็นไหมย่าอาชิ
อ่าอ่านอยอยู่
น้ำหาง
มือว่านี่มันหาใครอยู่ได้น่ะแต่เออเจ้าเฮ็ดหั่งให้มันหรอบ่
หาใคร
แม่น
หาหม่องใคร
หามองใครเรียกว่าหาใครเจ้าของบ่พ่อ
หาหมองใคร บ่ อันมันหาหมองใคร
อ๋อ
เจ้าเฮ็ดหรอบ่เจ้าซื้อมาหรอบ่ตะกร้า
ปล่อยประธานให้มันใคร
ตะกร้าเจ้าซื้อมาหรอบ่
บอกได้นี่ให้เจ้าซื้อยางไปนำเด้อจักสิบบาทข่อยจะหัดก้นมันไว้ อย่าฝ้าวไข่ตอนนี้น่ะเป็นหยังบ่
คอย ยังบ่แล้ว
ข่อยเมาไข่อยู่เลย ไก่ ก็จะบำรุงให้มันใจจอยมันให้บำรุงก่อนจะให้ขนมันสวยๆข่อยสิเลี้ยงไว้เป็นไก่ไก่ไก่พันธุ์ไข่สวยงาม
โอ้ โอ
มันต้องให้มันไข่เด้มันบ่
เออข่อย
้
ไข่บ่ได้
ข่อยบ่ได้ซีเรียสมันสิไข่บ่ไข่ข่อยจะว่าเออนี่ล่ะไก่พันธุ์ไข่
โอ้
ถ้ามันอยากไข่
ใครบ่ใครนี่ก็ยามัน แม่นบ่
เออ
โอ้
เลี้ยงไว้
อ่าอ่าไปไปได้นะแต่เอ้ย
เลี้ยงไว้ให้หมากัด
เดี๋ยว
ไปได้แล้วนะแต่เอ้ย
ไปเบิ่ง อย่าลืมไปเบิ่งเฮือนหอข่อยเด้อ
ไปไปไปมื้อนี้ไปเพราะว่า
ช่างบีบอกว่าช่างบีบอกว่าเจ้าต้องตัดกอไผ่ออกบ่ซั่นบ่งามเด้อว่าซั่น
แมน
เออข่อย
ไปน่ะแล้วคอยละยัดลัดอันนัดย่ายสมควรไว้แล้ว
บ้านนี้ข่อยได้เสียเงินแล้วบัดนี้จ้างเขาเจ้ามาเอากอไผ่ออกเบิด
โอ
นี่ห้ลายบาท
เขาสิมามื้อนี้บอกคือเขาว่าว่ามืออื่นมือฮื้อเขามามื้อนี้
วันนี้ เออมามื้อนี้ใครอยากได้เงิน
โอ้ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะติดตาม
เอ่อเคลียร์โทรศัพท์เจ้าเด้อ
ติดตามหน่อยเด้
เมื่อ
มาบอก
อ
วานนี่เมื่อวานเมื่อวานนี่อันผู้ลังคนกำลังสิทายว้ายกัดเต็ม
เด้อคลิปมันจะไม่เต็มนะ
มื้อเช้าที่ว่าสิโทรหาบ่ได้เติมเงิน